นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะลูกขอเคารพนอบน้อมนอบน้อมระลึกนึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ขอกราบสักการะบูชาอภิวาทนมัสการพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์พรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพเจ้าทั่วทั้งสากลและพิภพบุพการีผู้มีพระคุณ ต่อชาวไทยชาวโลกชาววัฏสงสาร ที่รักและเคารพทุกท่านขอรับ ขอกราบสวัสดีพี่น้อง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกร่วมวัฏสงสารที่รักและเคารพทุกท่านขอรับ วันนี้กล่าวกระผมกับพ่อพราหมณ์ ขอโอกาสมาพบปะกับทุกท่านอีกเช่นเคย ได้มาแสดงเกี่ยวกับนานาทัศนะ ซึ่งเป็นความคิดความเห็นของพ่อพราหมณ์เองเป็นการส่วนตัวแบบ 100% เต็ม พ่อพราหมณ์พูดไปแล้ว ท่านทั้งหลายจะเชื่อก็ได้ หรือไม่เชื่อก็ได้ มันก็เป็นสิทธิเสรีภาพของท่านทั้งหลายแบบ 100% เต็มเองนั่นแหละ แต่พ่อพราหมณ์พูดด้วยความห่วงใย ชี้ถึงเหตุผลต้นกรรมว่า ทำไมภัยธรรมชาติณปัจจุบันนี้มันถึงมีความรุนแรง มันมีการพลังทำลายล้างสูง ทำให้ชาวโลกทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวง รวมทั้งชาวไทยเราด้วยนั่นแหละ ได้รับความเดือดร้อน ทุกสิ่งทุกอย่างพ่อพราหมณ์ก็บอกว่ามันมาจากเหตุผลต้นกรรม ของชาวโลก ที่กระทำกันมานานแสนนานแล้วนั่นแหละ กรรมณปัจจุบันนี้จึงมารวมตัวกันในยุคกึ่งพุทธกาลพอดี และในยุคที่จะก้าวเข้าไปสู่ยุคศรีวิไลพอดี มันเป็นช่วงยุคเปลี่ยนผ่านเป็นพุทธประเพณีของ หน่อพุทธวงศ์ ที่จะมาได้ ทำหน้าที่ในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาสืบต่อไป นะครับ แต่จริงๆแล้ว เรื่องของความศรีวิไลนั้น มันไม่ใช่ว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งสามารถบันดาลได้นะ ทุกคนทั้งโลกต้องร่วมมือกัน คำว่าร่วมมือกันในที่นี้หมายถึงว่า ให้หันจิตหันใจหันตัวหันตนหันหน้า เข้ามาเห็นคุณของพระพุทธศาสนา เข้ามาเห็นคุณของคุณพระพุทธเจ้า เข้ามาเห็นคุณของคุณพระรัตนตรัย แล้วมารักษาศีลตามสถานะเด้อจะเป็นศีลห้าก็ดีกรรมบท10ก็ดี ให้มีหิริให้มีโอตตัปปะ ให้มีเมตตาความรักกรุณาความสงสาร ให้มีมุทิตามีจิตใจที่อ่อนโยนเห็นใครได้ดีก็พอจะยินดีด้วย อุเบกขาสิ่งใดที่เรา เกินกว่าวิสัยเกินกว่ากฎแห่งกรรมที่จะช่วยเหลือเขาได้เราก็อุเบกขาเอาไว้ เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยแหละพรหมวิหารสี่หรือพรหมวิหารธรรม มันจะทำให้ตัวเราเนี่ย สงบเย็นกายเย็นใจ ทั่วทั้งโลกก็จะสงบ ถ้าทั่วทั้งโลกมีศีลมีธรรมเคารพคุณพระรัตนตรัยมีพรหมวิหารธรรม ไม่มีมารยา มีแต่ความ สัจจะจริงใจ ไม่มีอคติทั้ง4ประการ โลกนี้ก็จะพบแต่ความสงบสุขใช่ไหมฮะ ไออาการที่มันผิดเพี้ยนไปหมดทั้งโลกนี้มันก็จะไม่มีใช่ไหม อาการผิดศีลอาการผิดธรรมอาการทั้งหลายแหล่ในโลกอ่ะจนมัน โลกจนวิบัติพินาศจนจะฉิบหายกันไปหมดแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เกิดนะโลกก็จะอยู่แต่ความสงบสุข แต่ประเด็นณปัจจุบันนี้ จริงๆแล้วระบบกรรมท่านต้องล้างจริงๆนะฮะไม่ได้เกิดขึ้น จากเหตุบังเอิญ ระบบกรรมในที่นี้ก็ ไม่ต้องไปโทษ ท่านนะ มันเป็นวิบากกรรมของมนุษย์เอง ที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นมาที่มนุษย์ได้เป็นผู้กระทำขึ้นมาไม่ใช่มนุษย์ทุกคนนะ มนุษย์ที่ถืออำนาจฝ่ายมารน่ะฝ่ายบาปฝ่ายอกุศลกรรม ฝ่ายเลวร้ายฝ่ายชั่วร้ายหรือเรียกว่าฝ่ายมารกันแล้วกัน เป็นผู้กระทำขึ้นมาจากรุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นเนี่ย เป็นสิบเป็นร้อยรุ่นเนี่ยหลายร้อยรุ่นอย่างเงี้ย ที่ผ่านมา มันก็เลยว่าโลกนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าวิปริตแปรปรวนหนัก นะเนี่ยเพราะความเป็นมิจฉาทิฏฐิ เพราะเป็นความเชื่อที่ผิดๆเพราะเป็นการปลูกฝังความเชื่อที่ผิดๆมันจึงเลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันผิดเพี้ยนด้วย ไม่ใช่ตัวเองผิดคนเดียว ไปสนับสนุนให้คนอื่นเขาทำความผิด แล้วไปไอ้คนอื่นที่เชื่อก็ไปสนับสนุน เชื่อตามๆกันไปมันก็เลยผิดกันหมดเนี่ยทั่วจะทั้งโลก คำว่าแต่คนอยู่ในศีลอยู่ในธรรมจริงๆเนี่ยก็ผมไม่ได้ไปก้าวล่วงท่านนะก็ผมหมายถึงว่าผู้ที่ถืออำนาจฝ่ายมารอำนาจฝ่ายอธรรมเนี่ย มันเลยทำให้โลกวิบัติฉิบหาย แม้แต่ตัวเขาเองเหล่านั้นก็ไม่เหลือท่านเชื่อไหม นี่กระผมพูดด้วยความเคารพนะขอรับ กระผมไม่เคยไปก้าวล่วงใครนะขอรับ ที่พูดเนี่ยพูดด้วยความรักจริงๆนะขอรับพูดด้วยคำว่ารักไม่ใช่ว่าผมอะไรความรักหมายถึงว่ามีความเมตตาปราณีมีน้ำจิตน้ำใจไมตรีเป็นมิตรที่ดีแก่ท่านทั้งหลาย มีกรุณามีความสงสารในฐานะที่เป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตาย เกล้ากระผมเลยก็ต้องมาพูดให้เห็นเหตุผลต้นกรรม เพื่อที่จะได้ช่วยกัน เปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็ ระงับหยุดยั้ง กับมหันตภัยล้างโลกที่มันจะเกิดขึ้น ถ้าทุกคนเปลี่ยนได้พร้อมๆกันทั้งโลกตอนนี้ท่านก็อาจจะ ไม่เกิดขึ้นทุกอย่างก็อาจจะเปลี่ยนไป กรรมคือการกระทำใช่ไหมฮะ จากที่คนทั้งโลกณปัจจุบันนี้ ประพฤติตนประพฤติตัวเนี่ยอาจจะผิดศีลผิดธรรมที่เป็นบาปที่เป็นอกุศลกรรมเนี่ย อาจจะมากถึง 95% เนี่ย ก็สมมติเฉยๆสมมติคนทั้งโลกปุ๊บมารักษาศีลรักษากรรมบท10มาเคารพคุณพระรัตนตรัยเนี่ยทั่วทั้งโลกมันก็จะสงบเย็นทันทีนะมันจะเริ่มสงบเริ่มเย็นเริ่มเย็นใช่ไหม ไอ้ธรรมชาติทั้งหลายที่มันเสียไปต้นไม้อะไรทั้งหลายที่มันเสียไปก็คนทั่วทั้งโลกอ่ะมาช่วยกันปลูกช่วยกันปลูก ทดแทนในสิ่งที่เสียไป ตามหัวไร่ปลายนาตามอะไรรัฐบาลในแต่ละประเทศก็ให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมใช่ไหมนะ กรมป่ามงป่าไม้ก็เอาพันไม้มาวะ ประเทศละ 20-30 ล้านต้น100 ล้านต้นก็ว่าไปวะใช่ไหมฮะพันล้านต้นก็ว่าไปวะ ก็เพาะพันธุ์กันไปอะไรกันไปให้งบสนับสนุนกันไปอะไรกันไปโลกก็จะเริ่มสงบร่มเย็นเป็นสุข ดินน้ำลมฟ้าก็จะตกต้องตามฤดูกาล แต่ถ้าตราบใดที่ ผู้คนในที่นี้ไม่ใช่ทุกคนนะก็เหมือนเดิมเลย ผู้คนยังเผา ถางป่าทำลายป่า อย่างประเทศไทยเนี่ยเขาที่ถูกทำลายป่าเนี่ยไม่รู้ว่ากี่เขาต่อกี่เขาต่อกี่เขาใช่ไหมเขาเป็นสิบสิบลูก เป็นหุบเขาหัวโล้นนี่หมด เนี่ยเพราะอะไร ก็เพราะนี่แหละก็เพราะว่าไม่มีเป็นผู้ไม่มีศีลไงไม่มีศีลไม่มีธรรมเป็นความโลภโมโทสันเป็นอำนาจฝ่ายมารอำนาจฝ่ายอธรรมอำนาจฝ่ายมิจฉาทิฏฐิคืออำนาจที่มันไม่ถูกต้องที่มันไม่เป็นธรรมที่มันไม่ชอบธรรมที่มันเป็นบาปที่เป็นอกุศลกรรม อำนาจต่างๆเหล่านี้นอกจากทำลายตัวเองแล้วนอกจากทำลายผืนแผ่นดินประเทศชาติตัวเองแล้วเนี่ย ยังทำลายเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกรวมถึงทำลายตัวเองด้วยโดยเฉพาะตัวเอง เพราะอะไรเพราะคนที่ถืออำนาจแห่งธรรมเหล่านี้ในเวลาหมดลมหายใจไปเนี่ยท่านมีอบายภูมิเป็นที่ไป จริงๆนะฮะมีนรกเป็นที่ไป แต่ทีนี้ไอ้เราก็ อยากจะบอกอยากจะกล่าวนั่นแหละแต่ว่าถามว่าจะมีสักกี่คนที่มาฟังพ่อพราหมณ์แล้วมีความเข้าใจ ที่จะมาฟังพ่อพราหมณ์แล้วมีความซาบซึ้งเห็นเหตุผลต้นกรรมว่ามันเป็นเช่นนี้นี่แหละ พ่อพราหมณ์เองก็ จริงๆก็ไม่ได้อยากจะออกมาพูดสักเท่าไหร่แต่ว่า นะ ชีวิตมันมาถึง จนช่วงบั้นปลายชีวิตแล้วนะพ่อพราหมณ์ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่อีกกี่ปี ก็ถือว่าพูดเพื่อที่จะ แสดง ความเป็นธรรมแสดงพระธรรม ของพระพุทธเจ้าท่านเนี่ย ในทางโลกยุคนี้นะให้มันเข้ากับยุคกับเข้ากับสมัยเนี่ย ให้ลูกหลานที่อยู่ข้างหลายได้ฟังได้พิจารณา ตัวได้พิจารณากันแล้วก็ โลกอ่ะมันจะเปลี่ยนได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครคนใดคนหนึ่งใช่ไหมมันต้องเปลี่ยนพร้อมๆกันทั้งโลกนี่แหละ ทีนี้ถ้าเกิดคนทั่วทั้งโลกเนี่ยสมมุติว่าคนทั่วทั้งโลกมาได้ฟังพ่อพราหมณ์แล้วสมมุติเฉยๆ มันเป็นไปไม่ได้หรอกไอ้เรื่องมันเป็นไปมันไม่มีทางจะเป็นไปได้หรอก เอาแค่ 1% ในโลกใครจะมาฟังพ่อพราหมณ์เอาแค่ 0.001% น่ะมันก็มันจะมีใครมาฟังใช่ไหม อันนี้พูดเรื่องจริงแต่ว่าพูดด้วยความที่ว่า ในภายภาคหน้าถ้าเราละอัตภาพไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยคนลูกหลานที่อยู่ข้างหลังก็อาจจะได้ฟังว่ายังมี พี่พราหมณ์คนหนึ่งพ่อพราหมณ์คนหนึ่งเขาเคยพูดเอาไว้ ว่า โลกอ่ะที่มันกำลังจะวิบัติกำลังจะพินาศกำลังจะฉิบหายไปในทุกๆด้านเนี่ยเห็นไหม โรคระบาดมาก็ดี พายุฝนฟ้าคะนองภูเขาถล่มแผ่นดินทลายภูเขาไฟระเบิดเห็นไหม เนี่ยเมื่อ ไม่กี่วันมาเนี่ยใครจะคาดคิด ว่าทั่วทั้งโลกเนี่ยภูเขาไฟระเบิดพร้อมๆกันถึง13ลูกในวันเดียวเห็นไหม ใครจะคาดคิดว่า แผ่นดินไหว พร้อมๆกันเนี่ย หลายร้อยครั้ง ทั่วทั้งโลกเนี่ยใช่ไหมฮะ ใครจะคาดคิดว่าฝนฟ้าตกมาเดี๋ยวนี้ ทำไมฟ้าผ่า กันจังเลยอ่ะ เห็นไหมฟ้าผ่าเห็นฟ้าผ่าไหมไม่ว่าจะที่อินโดนีเซียว่าฟ้าผ่าเป็นแสนๆครั้งเป็นหมื่นๆครั้งเป็นแสนๆครั้งใครจะคาดคิดใช่ไหมฮะ เพราะอะไร กันนี่แหละมันเป็นเหตุผลต้นกรรมที่ชาวโลกกระทำขึ้นมาเองนั่นแหละโลกมันเสียสมดุลหมดแล้วโลกมันเสียสมดุลเมื่อมันเสียสมดุลมากเข้ามากเข้าอ่ะมนุษย์เองเป็นผู้ทำลายโลก ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนนะมนุษย์พวกเดิมนะ แล้วคนที่อยู่ในโลกเขาก็เดือดร้อนด้วย เห็นไหมฮะ พ่อพราหมณ์เองก็เดือดร้อน จริงๆ พ่อพราหมณ์เป็นชาวนา แล้วนานี่เป็นนาปี ไม่มีน้ำในการเพาะปลูก เนี่ยตอนเนี้ยแถวบ้านพ่อพราหมณ์เนี่ย แถวบ้านพ่อพราหมณ์ในจังหวัดสุรินทร์เนี่ยโอ้โห ถ้า ก็ฝนท่านไม่มาเนอะ แต่ท่านก็กำลังจะมาแล้วแหละแต่พูดถึงว่าท่านไม่ตกต้องตามฤดูกาลท่านไม่อะไรข้าวก็จะตายกันหมดแล้วแห้งลงแห้งแล้งกันหมดแล้วปีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ข้าวกินหรือเปล่า ความหวังเดียวที่ของชาวนาก็คือข้าว แล้วพ่อพราหมณ์เองก็ไม่ใช่ว่า จะได้ทำงานประจำก็เป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนใช่ไหม แต่เราก็ได้รับผลกระทบไปด้วยไง ฝนที่มันเคยตกต้องตามฤดูกาลมันก็ไม่ตกไงจากที่เคยว่ามันมาเขาท่านมาท่านก็ไม่มาไงแล้วมาก็ต้องมาด้วยพายุเนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ยพายุก็จะมาเนี่ยวันที่18 19 20ใช่ไหมฮะพายุโนอึลเนี่ย จะเป็นพายุโซนร้อนแล้วก็จะเห็นว่าจะก่อตัวมีความรุนแรงถึงไต้ฝุ่นด้วย แต่ก็ มันก็ คงไม่ได้เป็นอะไรมากมายก็ดีแล้วแหละที่ท่านมา ชาวไร่ชาวนาชาวสวนที่ท่านต้องการน้ำมันจะได้มีข้าวกินมั่งจะได้มีทุนมีรอนต่อลมหายใจมั่งอะไรมั่งใช่ไหมฮะ อย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นทั้งวัฏจักรทั่วทั้งโลกนี้เลยนะ มันไม่ใช่ว่าไอ้คนทำแค่ ไม่กี่ร้อยไม่กี่พันไม่กี่ล้านคน หรือไม่กี่สิบล้านคนแต่คน 7,000 กว่าล้านคนต้องเดือดร้อนไปด้วยอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนี้ มันก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ ทีนี้พูดถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยระบบกรรมที่จะล้างโลกท่านล้างจริงๆนะฮะยืนยัน ล้างจริงๆเป็นเหตุผลต้นกรรมที่มนุษย์โลกสร้างขึ้นมาเองอย่างนานแสนนานแล้ว ผลจะมาปรากฏเป็นประจักษ์ชัดในยุคนี้มันจะมาพีคสุดๆกันในยุคนี้แหละ63 64 65 66ยันนู้นแหละ67ไปเรื่อยๆจะมีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ท่านทั้งหลายที่ยังไม่ตื่นตัวที่ยังไม่เห็น ที่ยังประมาทอยู่ยังอะไรอยู่ก็ ฟังพ่อพราหมณ์แล้วก็ไปเปิดดู YouTube บ้างนะ ไปดูข่าวทั่วโลกบ้างนะ ท่านจะได้เห็นว่ามันไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน ในโลกใบนี้นะฮะ อย่างจีนตอนนี้น้ำท่วมเนี่ยเขาบอกแทบจมบาดาลเลยนะทุกอย่างจะประเทศนี้ล่มสลายเลยนะเขาจะว่างั้น อเมริกาท่านเองก็เหมือนกันแหละทางพายุเฮอริเคนทั้งโอ้โหไฟไหม้อะนะ นี่ก็เกิดจากเหตุผลต้นกรรมของมนุษย์นี่แหละหลายๆประเทศนะมันไม่ใช่แค่ประเทศนี้มันหลายๆประเทศเลยท่านไปดูเอาเถอะ หมดเกือบทั่วทั้งโลก นี่แหละมันเป็นจากเหตุผลต้นกรรม พ่อพราหมณ์เองก็จริงๆพ่อพราหมณ์เองก็เคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เบื้องบนท่านมากๆนะ จะพูดอะไรถึงท่านเนี่ยพ่อพราหมณ์เองก็ มีความเกรงอกเกรงใจท่านมากนะ แต่พ่อพราหมณ์เองก็ได้ทำบายศรีบวงสรวงขออนุญาตท่านพูดเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ มานานแล้วแหละจริงๆก็ ขออนุญาตท่านพูดเพื่อเป็นธรรมทาน พูดเพื่อให้รู้ ตระหนักรู้ ว่า สิ่งทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้มันเป็นเหตุผลต้นกรรม แล้วระบบกรรมเนี่ยท่านมีจริงๆ ก็ไม่กล้าไปพูดถึงท่านตรงๆหรอก เพราะเดี๋ยวจะ คือจะผิดกฎสวรรค์ประมาณนั้นจะผิดกฎสวรรค์เพราะท่านที่กุมกรรมเนี่ยเป็นชาวเทพชาวสวรรค์นะ ชาวเทพชาวสวรรค์เป็นสวรรค์ที่อยู่กับโลกมนุษย์นี่แหละเป็นชาวสวรรค์ที่ดูแลโลกมนุษย์ทุกอย่างนี่แหละนะเรียกว่าผู้กุมกฎแห่งกรรม แต่ไม่ใช่ท่านเป็นผู้กระทำนะ กรรมที่มันจะเกิดขึ้นกรรมที่มันจะล้างกรรมที่มันจะบันดาลเป็นออกมาเนี่ย เป็นกรรมของมนุษย์เองเป็นวิบากของมนุษย์เอง ทั่วทั้ง โลกทั่วทั้งสวรรค์ทั่วทั้งระบบโลกภายในเนี่ยท่านประชุมกันหมดแล้วว่าโลกมันไปต่อไม่ไหวแล้ว ชาวโลกมัน จิตใจ มัน ไม่อยากจะพูดแต่ว่ามันไปไม่ไหวแล้วท่านเข้าใจคำนี้ไหม มันเดินต่อไม่ไหวแล้ว ในเมื่อศีลธรรมถูกทำลายคุณธรรมถูกทำลาย ความสัตย์ความจริงความเป็นธรรมถูกทำลายความดีงามความชอบธรรมความเป็นธรรมถูกทำลายทั้งหมดทั้งสิ้นในโลกใบนี้ มันแทบไม่เหลือมันไม่แทบไม่เหลือลมหายใจให้คนดีหรือให้สิ่งที่ดีๆให้สิ่งที่งามๆมันประกาศก้องออกมาเลยมันไม่มี พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระสงฆ์องค์เจ้าญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านก็ถูกริดรอนถูกทำลายมาไม่รู้ตั้งกี่พันปีแล้วใช่ไหมฮะ ตั้งแต่สมัยยุคองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นไหมฮะ ไล่มาเรื่อยๆจนมาถึงยุคนี้ ก็ต้องเดือดร้อนเสียหาย หนักเพราะมารทั้งหลายเหล่านี้ที่พ่อพราหมณ์พูดถึง จริงๆท่านก็ไม่อยากให้พูดเท่าไหร่แต่ว่าพูดให้เข้าใจว่า มันไปไม่ไหวแล้ว ระบบกรรมท่านถึงต้องคัดคน แล้วก็ล้างโลก ระบบกรรมในที่นี้มันเป็นวิบากกรรมของมนุษย์เองพ่อพราหมณ์พูดเนี่ย <laughs> จะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้ก็ไม่ได้ว่านะเป็นการแสดง นานาทัศนะความคิดเห็นเนี่ยทุกคนก็มีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นนะใช่ไหมฮะเหมือนที่ชาวโลกเขาก็คุยกันเนี่ยเขาก็คุยกันไปต่างๆนานาว่าทำไมถึงเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นโอ้ท่านก็ไปฟังเอาเถอะ <laughs> เยอะแยะมากมายใช่ไหมฮะ แต่พ่อพราหมณ์จะกำลังจะอธิบายว่ามันเป็นกฎแห่งกรรมมันเป็นระบบกรรมมันเป็นวิบากกรรมของชาวโลกที่ทำมาเนิ่นนานแสนนานแล้วผู้คุมกฎแห่งกรรมมาท่านก็เลยเข้ามาบันดาลเข้ามากะเข้ามาเกณฑ์เข้ามาจัดสรรเข้ามาจัดการหมดเลยนะฮะ เนี่ยก็โรคระบาดภัยธรรมชาติไม่ธรรมชาติไม่ใช่จบนะอีกนานนี่แหละ โรคระบาดภัยธรรมชาติ เดี๋ยวก็โรคระบาดจะมาแล้วลอก2แล้วลอก3พีคสุดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นโควิดกลายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรที่มัน หนักๆสมัยกรุงศรีอยุธยาสมัยก่อนๆนี่เห็นไหมที่มันเป็นโรคห่าหรือโรคกาฬโรคโรคอะไรเนี่ยเกิดจาก อมนุษย์นะจะบอกให้เกิดจากพวกคุมกรรมนะมันเป็นยุคเป็นสมัยไง บางยุคบางสมัยตายไปกี่ร้อยล้านใช่ไหม ก็ย้อนไปดูประวัติศาสตร์เอาถามว่ามันเกิดจากอะไรนี่แหละมันเกิดจากมนุษย์ผู้คือ เขาต้องคัดคนออก นะฮะต้องคัดคนออกทำไมถึงคัดคนออก ก็โลกมันไปต่อไม่ไหวแล้วไงก็อย่างที่บอกไงฮะ มันไม่มีใครฟังใครแล้ว ถ้ามันไม่มีความจริงอยู่ในบนโลกนี้มันไม่มีความยุติธรรมมันไม่มีความเป็นธรรมมันไม่มีความชอบธรรม ศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรม วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามทั่วทั้งโลกถูกทำลายหมด แล้วถูกเอา อะไรก็ไม่รู้มายัดเยียดให้ในแต่ละประเทศทั่วทั้งโลก ซึ่งมันเป็นอำนาจฝ่ายมารอำนาจฝ่ายอธรรมอำนาจแห่ง ความ บาปอกุศลกรรมทั้งหลาย ใช่ไหมฮะทั่วทั้งโลกอ่ะ โลกมันก็ไปไม่ไหวแล้วอ่ะ ผมเทพเทวดา ท่านก็ ไม่ไหวแล้วฮะไม่ไหวที่จะดูแลมนุษย์ ท่านก็ประชุมกันก็ เห็นที่จะต้องล้างนี่แหละ ฮะจริงๆอันนี้ก็ท่านก็ดูเอาเถอะนะฮะ นี่ เดี๋ยวภัยธรรมชาติหนักเข้า หนักเนี่ยนี่ยังไม่พีคสุดๆนะมันจะพีคมากกว่านี้อีกมันจะหนักมากกว่านี้อีก มันจะหนักไปเรื่อยๆแล้วก็ โรคระบาดจะ โหมกระหน่ำชาวโลกเลยแล้วนะฮะที่นี่ โรคระบาดที่มันเกิดขึ้นนี่อย่าคิดนะว่ามันเกิดนี่ขึ้นนี่ว่าบังเอิญ ก็มี ท่านที่ผู้คุมกรรมมาท่านก็จะกะเกณฑ์ใช่ไหมว่าจะ จัดการตรงไหนพื้นที่ไหนประเทศไหนคนไหนนะฮะ ใครที่มีคุณงามความดีพอท่านก็จะหลีกเว้นให้เนี่ย หลีกเว้นให้อันนี้แหละรักษาเคารพคุณพระรัตนตรัยเคารพคุณพระพุทธเจ้ามีความกตัญญูต่อคุณบิดามารดาผืนแผ่นดินประเทศชาติ สวดมนต์ภาวนาสร้างบุญทำกุศล โดยเฉพาะหาพระเครื่องมาห้อย <laughs> ต้องมีคุณธรรมต้องมีความดีงามใครที่มีความดีงามทั้งหลาย ท่านก็หลีกให้ ก็จะมีพ่อแม่ ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์เบื้องบนสูงขึ้นไปคือชั้นดาวดึงส์ท่านก็จะดูแลปกปักรักษาให้อะไรให้ ส่วนท่านที่มีหน้าที่ในการ คุมกรรมท่านก็จัดการไปอะไรไปนะฮะทำตามหน้าที่ มันก็เป็นประมาณอย่างนั้น แล้วโรคระบาดก็ จะหนักขึ้นเนี่ยแล้วพอในเมื่อ มันเกิดความอดมันเกิดความโกลาหลนะท่านนะ ใช่ไหมเดี๋ยวทุกๆประเทศก็จะเกิดความ มันจะเกิดความโกลาหลวุ่นวาย เดี๋ยวก็จะเกิดข้าวยากหมากแพงอย่างเงี้ย ใช่ไหม อาหารเริ่มหมดอาหารเริ่มขาดแคลนนู่นนี่นั่นผู้คนเริ่มอดอยากผู้คนเริ่มลำบาก ก็จะมี แต่คนที่มีอยู่ในศีลในธรรมท่านไม่ทำหรอกท่านยอมอดตายอย่างพ่อพราหมณ์ก็ยอมอดตาย <laughs> พ่อพราหมณ์ไม่ไปทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมหรอก ยอมอดตายเหมือนกัน ฮะ มันเป็นอย่างนั้นก็จะเกิด อดอยากใช่ไหมฮะทำมาหากินลำบากอดอยากลำบากเกิด ข้าวยากหมากแพงพอเกิดข้าวยากหมากแพงไอ้คนมันไม่มีอยู่ไม่มีกินในแต่ละประเทศทั่วโลกเขาจะฉกชิงวิ่งราวก็จะเริ่มมีการปล้นสะดมมันก็จะเริ่มมี ความปลอดภัยในสังคมมันก็จะไม่มีใครที่เปิดลงเปิดร้านเปิดโชว์ฮงโชว์เปิดอะไรนะเมื่อคนมันอดมันเต็มที่แล้วมันกลัวตรงกลัวตายมันก็จะเกิดนะฮะในอนาคตนะในอนาคตมันก็จะเป็นอย่างนั้น อาจจะไม่เร็วๆเท่าไหร่แต่ว่ามันจะเกิดในช่วงที่สงครามนะในช่วงที่สงคราม เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเองทั้งหลาย ก็ฟังพ่อพราหมณ์ไปก็ อาจจะเหนื่อยใจหน่อย พ่อพราหมณ์คนพูดก็เหนื่อยใจ ยิ่งไม่อยากพูดหรอกแต่ความจริงมันจะเกิดอย่างนั้นนะจริงๆนะท่านคอยดู เนี่ยเมื่อทุกอย่างมันไปไม่ไหวเมื่อทุกอย่างมันไปไม่ได้นะฮะ เมื่อความอดทนมันถึงที่สุด เมื่อกรรมวิบากกรรมส่งผลถึงที่สุดผลสุดท้าย ก็จบลงที่สงคราม นี่แหละประเด็น มันก็จะพีคตั้งแต่ช่วงว่าสงครามปะทุปุ๊บเนี่ยนั่นแหละ ธรรมชาติมันจะพีคช่วงนั้นแบบสุดๆเลยนะจะบอกให้ ใครมีคุณงามความดีพอ ผู้คุมกฎผู้คุมกรรมหรือว่า ผม พ่อแม่ครูบาอาจารย์เบื้องบนท่านก็จะรักษาคุ้มครองให้ปลอดภัย แต่ใครที่ ไม่มีคุณงามความดีพอ ก็ที่จะอยู่ในยุคต่อไปอีกเนอะอีกข้างหน้านู่นนะยุคศรีวิไลนะ นี่อยู่ไม่ได้จริงๆนะ ทุกคนอาจจะไม่เชื่อหรอกเพราะพราหมณ์เองก็ไม่เชื่อนะตอนแรกก็ไม่ใช่ไม่เชื่อ เชื่อแต่เชื่อในระดับที่ไม่อยากออกมาพูด ก็อย่างที่บอกว่าออกมาพูดในยุคนี้สมัยนี้มันพูดยากบางทีจะมีใครสักกี่คน ที่เขาเข้าใจจะมีใครสักกี่คนที่เขาอยากจะรับฟังเรา ต่อให้เราปรารถนาดี สักแค่ไหนพูดความจริงสัตย์จริงสักแค่ไหน ต้องการแสดงเหตุผลต้นกรรมให้เขาเห็นแค่ไหน บางทีอาการพูดในยุคนี้มันยาก มันลำบาก แต่พ่อพราหมณ์ก็นั่นแหละมันเกิดมา เพื่อทำอาจจะเพื่อทำหน้าที่ตรงนี้ก็พูดไปแต่ใครที่ฟังใครที่เชื่อก็ถือว่ามีบุญมีวาสนาเนื่องกับพระพุทธเจ้าท่านเนื่องกับเบื้องบนท่านไป พูดไปแล้วใครไม่เชื่อใครไม่อยากฟังก็อันตรงนั้นก็เป็น สิทธิเสรีภาพของแต่ละคนนั่นแหละ แต่จะบอกให้นะว่านี่เป็นเพียงแค่เริ่มต้น นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าประมาทเลย ทุกอย่างอะคำว่าทุกอย่างในที่นี้หมายถึงความลำบากนะ เศรษฐกิจเนี่ย ท่านอย่าไปคิดเลยว่า เศรษฐกิจในโลกนี้มันจะดี หรือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันจะดีขึ้นอย่าคิดเลยอย่าให้แต่มโนท่านจะบอกให้มัน the impossible คือมันเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าจะเป็นไปได้ผู้มีอำนาจทั่วทั้งโลกคำว่าผู้มีอำนาจหมายถึงว่าผู้มีหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินทั่วทั้งโลกอ่ะ จะต้องมารักษาศีลห้ารักษากรรมบท10เป็นอย่างน้อยอ่ะ ถึงทุกอย่างมันจะดีได้มันจะเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าจะให้ชาวบ้านเขาเปลี่ยนแปลงในระดับชาวบ้านเนี่ยมันไม่ขยายวงกว้างเหมือนเป็นนโยบายของรัฐบาลนะรัฐบาลทั่วทั้งโลกไม่ได้ว่าบ้านเราหรอก เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่จะเป็นอย่างนั้นได้เพราะมันไปไกลแล้วตอนนี้มันไปไกลจนเละเทะหมดทั่วทั้งโลกแล้วอ่ะ ใช่ไหมฮะ ก็ลองมองดูเถอะในที่พ่อพราหมณ์พูดก็เหมือนเดิมมาแหละนะฮะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกัน เชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านนะฮะ สุดท้ายนี้ก็ ขออาราธนาพระบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ บารมีคุณพรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพเจ้าทั่วทั้งสากลและพิภพและ ผู้มีคุณทั้งหมด ผู้คุมกฎผู้คุมกรรมและบุญบารมีแห่งพระโพธิญาณที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาทั้งหมด ได้พิบัติรักษาคุ้มครองท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกทั้งหลาย ที่ปรารถนาในความดีในความงามในความเจริญในความรุ่งเรืองที่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งหลาย ให้มีความคล่องตัวในการดำรงทรงชีวิตธุรกิจกิจการงานตามสถานะ มีความปลอดภัยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ รอดพ้นจาก พยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง หมดอายุ ไขไปเมื่อใดก็ขอให้มีสวรรค์พรหมนิพพานเป็นที่ไปทุกรูปทุกผู้ทุกนามเทอญ